สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblack เติมเกม ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblack เติมเกมได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ เอาละครับ ช่วงนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะหลังจากที่ทีมงานเนี่ยได้ทำการปรับเพิ่มพลังงานในกิจกรรมล็อกอินตามช่วงเวลา จากที่ตอนแรกเนี่ยจะได้ครั้งละ 20 พลังงาน ก็เพิ่มเป็น 40 พลังงานเลยนะครับ แถมตอนนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมอีเวนต์ด้วยนะครับผมที่จะให้พลังงานเราอีกวันละ 50-100 พลังงานเลยนะ เป็นระยะเวลา 7 วันเลยสำหรับตัวผมเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าถึงกับใช้ไม่ทันเลยทีเดียวนะ ลองดูในช่องจดหมายของผมก็ได้เนาะเนี่ยนะครับในช่องจดหมายของผมเนี่ยก็ยังมีพลังงานอยู่อีกหลายร้อยเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่กล้ากดรับเลยนะครับ ก็เก็บดองเอาไว้ในจดหมายอย่างนี้นี่แหละ เพราะว่าก็เหลือระยะเวลาในการกดรับอีกตั้งเป็นเดือน แต่จริงๆแล้วนะครับผมพลังงานพวกนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาเลยนะสำหรับผู้เล่นหลายๆคนที่มีเวลาในการเล่นแต่ละวันเยอะเนาะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นวัยทำงานแบบผมหรือผู้เล่นอีกหลายๆคนเนี่ยที่ไม่ค่อยมีเวลา ก็น่าจะค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ จะกดพลังงานมาใช้ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเล่น แต่ถ้าจะปล่อยทิ้งเนี่ยมันก็น่าเสียดายอะเนาะในคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเผาผลาญพลังงานแบบรวดเร็ว โดยที่ตัวละครของเราเนี่ยก็ยังได้ประโยชน์แบบเต็มๆด้วยนะครับ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการเผาผลาญพลังงานที่ผมจะมาแนะนำให้กับผู้เล่นทุกคนนั่นก็คือ การลง dungeon ราชินีมดระดับยากนั่นเองนะครับ สำหรับของรางวัลใน dungeon นี้นะครับก็ต้องถือว่าจัดว่าไม่แย่เลยนะ มีไอเทมนะครับอาวุธหลักระดับสีฟ้าให้เราลุ้นตั้ง 2 ชิ้นน่ะจะมีไอเทมปืนใหญ่สีฟ้าแล้วก็ไอเทมปืนไฟฟ้าเนาะนอกจากนี้นะครับเนี่ยเรานะก็ยังมีโอกาสได้รับหินอัปเกรดตั้งแต่เลเวล1ไปจนถึงเลเวล3เลยนะครับแต่ที่น่าสนใจที่สุดใน dungeon นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลูกแก้ว DMG แล้วก็ลูกแก้ว armor นะบอกเลยว่าเป็นสถานที่เผาผลาญพลังงานที่น่าสนใจสุดๆเลยแหละนะครับ และสำหรับเทคนิคในการฟาร์ม dungeon นี้ผมแนะนำแบบนี้แล้วกันนะ ให้เรานะครับเข้าเล่นกับบอทแบบ 2 คนก็พอนะ เพราะว่าจะช่วยประหยัดเวลาในการเล่นต่อรอบได้เยอะมากๆเลย แต่ถ้าใครเนี่ยเล่น 2 ID แบบผมบอกเลยว่ายิ่งสบายขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาในการเล่นต่อรอบเนี่ยน้อยลงไปอีกนะครับผม ซึ่งเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่รอบละประมาณ 5 นาทีเท่านั้นเองนะ ถ้าขยันสักหน่อยเนี่ย1ชั่วโมงเราจะฟาร์มได้ประมาณ 12 รอบเลย และสามารถเผาผลาญพลังงานไปได้ถึง 240 หน่วยเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะหมดปัญหาเรื่องการใช้พลังงานไม่ทันได้แล้วนะ โอเคนะครับ และไหนๆเนี่ยผมก็ทำคลิปแนะนำมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่ารอบละ 5 นาทีเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวกดตกลงก่อนนะ แล้วก็เข้า dungeon ไปได้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกดปุ่มข้ามรัวๆได้เลยนะครับ สาเหตุที่เราต้องกดปุ่มข้ามรัวๆเนี่ยก็เพราะว่าเรานะครับจะให้มดทหารทั้งหมดที่อยู่สองฝั่งเนี่ยมันเดินมารวมตัวกันอยู่ที่จุดเดียวกันนะมันจะทำให้เราสามารถจัดการมดทหารได้ไวยิ่งขึ้นเนาะนี่นะครับผมก็กดข้ามไปเรื่อยๆเลย ทีนี้เนี่ยพอมดทหารมันอยู่รวมตัวกันแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการกด skill โจมตีได้เลยนะ เพราะว่าถ้ามดทหารมันไม่ตายเลยสักชุดเนี่ยมดทหารชุดใหม่มันก็จะไม่เกิดขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยจัดการเป็นระยะนะครับผม นี่นะก็ทำการยิงได้เลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราจัดการมดทหารไป1ชุดแล้วเนี่ยมดทหารชุดใหม่มันก็จะเกิดขึ้นมาอีกเนาะก็ให้เราทำแบบเดิมเลยนะ ให้เราเนี่ยทำการกดปุ่มข้ามไปได้รัวๆเลยเนาะนี่แบบนี้ โอเค ตอนนี้ทางด้านขวามือเนี่ยมดทหารยังเดินมาไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการมดทหารที่อยู่ทางด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะ นี่นะครับ เราใช้เทคนิควิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยมันจะประหยัดเวลาในการเล่นได้เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายิงทุกๆ turn เนี่ยกว่ามดทหารมันจะเดินมาถึงเรานะครับผมมันก็ใช้เวลานานมากๆ ใช้วิธีแบบนี้นี่แหละให้มันมารวมกันก่อนแล้วก็ลุมตีทีเดียวนะครับผม โอเคนะ ตอนนี้ก็น่าจะเหลือมดชุดสุดท้ายแล้วแหละ โอเค มี skill อะไรก็กดโจมตีไปได้เลย เอาละ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ 17 นะครับ เราก็สามารถจัดการมดทหารใน stage แรกได้แล้วเนาะ ถ้าลองคำนวณเวลาดูนะครับ stage แรกเนี่ยเราใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีเลยนะครับผม ก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากๆเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาลุยกันที่ stage ที่ 2 กันต่อเลยดีกว่าเนาะ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยมันเก่งอยู่แล้ว สามารถยืนชนกับบอสได้เลย ก็ให้เราเนี่ยทำการกด skill โจมตีปกติไปได้เลยนะ กด skill +1นะครับผม แล้วก็ skill power max แล้วก็ทำการโจมตีบอสได้ตามปกติได้เลย แล้วก็เหตุผลที่ผมบอกว่าควรจะเล่นกับบอท2คนเนี่ยก็เพราะว่าถ้าสมมุติเราชวนบอทมาด้วย4คนเนี่ยมันจะเสียเวลาในแต่ละรอบเนี่ยนานมากๆนะครับ แต่ถ้าเล่นแค่แบบ2คนเนี่ยแป๊บเดียวนะครับผมเรายิง1ครั้งบอทยิง1ครั้ง มันก็จะสลับไปเป็น turn ของบอสเนาะพอบอสยิงเสร็จเนี่ยก็จะสลับมาเป็น turn ของเรานะครับ ใช้เวลาในการวนรอบแต่ละ turn เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเอง นี่นะครับ หลังจากที่เรายิงบอสไปได้สักพักหนึ่งนะ บอสเนี่ยก็จะทำการกาง skill damage ใส่ตัวละครของเรา ซึ่งในเมื่อตัวละครของเรามันเก่งอยู่แล้วเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินหลบไปไหนนะ ให้เรายืนอยู่ในวง skill เนี่ยแหละนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเวลาที่บอสโจมตีมาเนี่ย มันจะทำให้เราได้รับแต้ม skill ulti ได้เยอะขึ้นเนาะ มันจะทำให้เราเนี่ยแหละใช้ท่า ulti ได้ไวขึ้นนะ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ turn ที่ 7 เลือดของบอสเหลือประมาณ 60% เองนะ โอเค นี่นะครับ พอมาถึง turn ของเราก็เหมือนเดิมเลยนะ ให้ทำการโจมตีได้เลยนะครับผม เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยเราโดน skill ของบอสนะครับ พอ turn ต่อมาเนี่ยผมก็สามารถใช้ skill ulti ได้เลยอะนะ มันก็จะยิ่งทำให้เราสามารถปิดบอสได้ไวขึ้นกว่าเดิม โอเค ตอนนี้เข้าสู่ turn ที่ 10 แล้ว เอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอาวุธของเรานะครับทำการตีบวกสักบวก9บวก10เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน 15 turn ก็น่าจะจบแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมทั้ง 2 ตัวอาวุธอยู่ที่ระดับบวก7เนาะ จำนวนรอบในการเล่นเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 20 turn นะครับ นี่นะก็เหมือนเดิมกด skill บวก1แล้วก็ power max ก็เป็น dungeon ที่สามารถเข้ามาเล่นได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะ เพราะว่าเป็น dungeon ที่ง่ายที่สุดในบรรดา dungeon ทั้งหมดที่มีแล้ว ถ้าตัวละครเราเก่งสักนิดนึงเนี่ยก็สามารถมาลงกับ bot ได้สบายๆเลยนะครับผม ยิ่งถ้าใครนะมีอาวุธตั้งแต่บวก10ขึ้นไปเนี่ยลงกับ bot ก็ยิ่งง่ายขึ้นไปอีก โอเคนะครับ ตอนนี้ตัวละครหลักของผมก็ได้ท่า ulti แล้ว ไม่ใช่ตัวละครหลักสิ ต้องบอกว่าเป็นตัวละครรองเนาะ ตัวละครหลักของผมเป็นตัวผู้หญิงนะครับนี่ โอเค พอมาถึงรอบนี้นะครับ บอสก็เหลือเลือดประมาณแค่ 10% เท่านั้น โอเค นี่นะครับผม เข้าสู่ turn ที่ 20 แล้วบอสยังไม่ตายนะครับ แสดงว่ารอบนี้เนี่ยผมยิงไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่เนาะ ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิน 20 turn นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยก็ใช้จำนวนรอบไปประมาณ 22 turn เลยนะ แต่ถ้าเราลองคำนวณเวลาจริงๆเนี่ยผมว่า dungeon ใน stage ที่2เนี่ยยังไงก็ไม่เกิน 4 นาทีแน่นอน และถ้าเราเอาไปรวมกับใน stage แรกเนี่ยก็ประมาณ 5 นาทีนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูของรางวัลหลังแผ่นป้ายกันสักหน่อยดีกว่าเนาะ เผื่อว่าเราจะได้รับอาวุธระดับสีฟ้ามาใช้งานฟรีๆอ่ะนะ ซึ่ง ID หลักของผมนะที่ใช้ปืนใหญ่สีฟ้าเนี่ยก็ drop มาจาก dungeon นี้นี่แหละนะครับ ก็สบายๆเลยไม่จำเป็นต้องสุ่มกาชานะครับ โอ้สำหรับ item ที่ได้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผม และตอนนี้นะครับ ID รองของผมเนี่ยก็กำลังทำการฟาร์มชิ้นส่วนปืนใหญ่สีฟ้าอยู่เหมือนกันนะ กะว่าจะเก็บสะสมชิ้นส่วนไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมตั้งใจว่าจะเล่นตัวละครสายปืนใหญ่คู่เลยนะ บอกเลยว่าใครเจอผมใน arena หรือว่าเจอในโหมดไหนก็แล้วแต่ที่สามารถขุดได้เนี่ย ผมจะขุดให้ยับเลยนะครับผม โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับผู้เล่นทุกคนเนาะเผื่อว่าใครที่มีเวลาในการเล่นแต่ละวันน้อยมากๆ แต่ก็เสียดายพลังงาน เราก็สามารถเอาพลังงานเนี่ยมาเผาผลาญกับ dungeon ราชินีมดได้เลยนะครับ อย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ rare item อะไรเลย เราก็ยังได้รับหินอัปเกรดมาเอาไว้ตีบวกอาวุธได้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม